สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ วันนี้สดๆร้อนๆนะครับวันนี้วันที่25 สิงหาคมนะครับ25 สิงหาคมกับเวลา ประมาณ 11:30 นนะครับ วันนี้ผมมี Toyota Corona ครับ เป็น Exsior แท้นะครับปี 98 ครับเป็นตัวท็อปเลยครับ พร้อมแล้วไปชมบรรยากาศรอบๆคันนะครับรถคันนี้สวยงามมากเลยนะครับสดมากเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับรีวิว รอบๆคันกันเลยครับไปชมพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นบอกก่อนเลยนะครับรถไม่ติดแก๊สนะฮะรถไม่ติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนครับ สีเดิมบางนะฮะร่องรอยมีตามอายุการใช้งานนะครับ รถไม่เคยชนนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะฮะ พร้อมยางขอบ17นะฮะดอกสวยๆเต็มๆนะฮะ รายละเอียดผมเก็บให้แล้วนะครับรถคันนี้เก็บรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะฮะ เนี่ยฮะ สีนี่สวยนะฮะสีสวยเลยให้ 80% เลยฮะ หลังคาไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะฮะ กระจกฟิล์มดำนะครับ สวยงามเลยนะฮะเป็นรุ่นท้ายแยกนะครับเป็น Exsior แท้นะครับก่อนที่จะเป็น Corona Altis นะครับตัวนี้ครับ สวยๆเลยฮะรถสวยมากเลยนะฮะรถคันนี้ ใครที่ได้ไปนะฮะ ผมรับรองได้เลยนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังครับเพราะว่ารายละเอียดผม แก้ไขให้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะฮะ ก่อนอื่นเราไปดูรอบๆคันกันนะฮะ สีนี่สวยเลยนะฮะผมให้ 80% นะครับสำหรับผมนะครับอีก 20% ต้องคืนศูนย์ไปนะครับ 20% ต้องให้ป้ายแดงเขานะครับ สีได้เดิมบางนะฮะไม่มีชนแน่นอนครับมีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะฮะ ริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะครับผม เดิมๆบางๆนะฮะ สวยๆเลยครับ นะฮะดอกยางดีนะฮะ ยางผมเปลี่ยนให้แล้วนะฮะยางเปลี่ยน4เส้นเลยนะฮะเจ้าของเดิมใช้แบบ คุ้มค่ามากเลยครับเอาแบบชนิดโหลนไปเลยนะฮะเนี่ยผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะยางนะฮะ อันนี้ลำดับที่1นะครับก็คือเปลี่ยนไปแล้วยางนะฮะ เนี่ยฮะสวยเลยครับ ไม่อายใครแน่นอนครับเข้าสังคมได้ฮะรถรุ่นนี้ครับ ขายดีมากๆครับขายดีมากนะฮะ เนี่ยฮะ เอกสารครบโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับถึงปีหน้าเลยนะฮะ ต่อไปครับไปชมข้างในกันนะครับ ภายในพร้อมๆกันเลยครับผม one two three โอ้โหเป็นเกียร์ออโต้นะฮะเป็นตัวท็อปนะฮะ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ ใช้ได้ครบ4บานนะครับเดี๋ยวผมไปแก้ไขให้บานนี้นะครับบานนี้ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ผมลงคลิปสดๆนะครับไม่มีการตัดต่อนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะแจ้งลูกค้าทราบนะครับเป็นรถของผมเองครับผมซื้อมาขายไปนะฮะ อันไหนที่ไม่ดีผมทำให้นะครับลูกค้าครับ ผมไม่ใช่เซลล์ที่นำรถมาขายนะครับผมคือเจ้าของรถ เป็นเจ้าของรถที่ซื้อมาขายไปนะครับ เป็นเจ้าของช่อง YouTube เองนะฮะ รีวิวเองครับ สดๆกันตรงนี้ ไอก็ได้ยินจามก็ได้ยินครับไม่มีการตัดต่อคลิปครับ ตรงไหนเป็นตรงไหนผมแจ้งให้ทราบนะฮะนี่ครับสวยๆเลย พวงมาลัยเนี่ยได้แอร์แบ็กนะฮะ แอร์แบ็กนะครับ สวยงามนะฮะมีลายไม้คาดนะครับรถไม่ติดแก๊สนะครับใช้น้ำมันล้วนครับประหยัดน้ำมันมากๆภายในเนี่ยสะอาดมากเลยนะฮะภายในสะอาดมากๆเลยครับ มีจอ Android ด้วยนะครับโอ้โหคุ้มค่าเลยฮะใช้งานได้ปกตินะฮะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับรับสัญญาณ YouTube จากมือถือของเราได้นะครับ สวยงามครบครันแน่นอนครับเป็นระบบ central lock นะฮะ central lock ใช้งานได้นะครับผม เปิดฝาท้ายรอนะครับแล้วก็ห้องเครื่องนะครับ เครื่องนี้สดๆเลยนะฮะเครื่องไม่มีการหยดการเยิ้มนะครับผม เนี่ยฮะให้ดูช้าๆชัดๆนะครับลูกค้าครับ ผมพยายามมอบความชัดเจนให้กับลูกค้านะครับเพื่อที่จะได้เป็นการตัดสินใจนะครับ มาจะได้ไม่เสียเที่ยวนะฮะ แต่บอกเลยครับคันนี้ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับผมเนี่ยฮะ สวยๆเลย ข้างในเนี่ยไม่ขาดไม่ช้ำนะฮะ เบาะสะอาดมากเลยนะครับผม สะอาดมากๆครับ เนี่ยครับผม สวยงามจับใจ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แท้เดิมจากโรงงานนะครับผม เป็นตัวท็อปนะครับแอร์แบ็กนะครับ ครับสวยๆเลยครับ วิ่งไกลได้อย่างแน่นอนนะครับผมเช็คระบบทุกอย่างเรียบร้อยครับ ต่างจังหวัดได้นะครับลูกค้า ถ้าไม่สะดวกมารับก็ผมขับไปส่งให้ได้นะครับ เนี่ยฮะ ฝากระโปรงก็เดิมๆครับผม นะครับตะเข็บเดิมๆนะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยพลิกคว่ำนะครับไม่เคยจมน้ำนะครับผม เนี่ยฮะดูช้าๆชัดๆไปเลยครับ สวยๆเลยต่อไปยางอะไหล่นะครับ เปิบยางอะไหล่ยังเป็นล้อแม็กเลยนะฮะด้านหลังนี่ไม่มีผุนะฮะ ด้านหลังไม่มีผุนะครับมีแม่แรงให้นะครับ มีแม่แรงให้1ตัวนะครับผม นะครับพร้อมกับ อุปกรณ์การถอดนะครับมีอยู่นะครับผม โอเคสวยงามนะครับด้านหลังครับ เนี่ยครับ เสาวิทยุเนี่ยใช้งานได้ครับเดี๋ยวพอเราถอดกุญแจมันก็จะเลื่อนลงนะครับ ครับสวยๆเลย ต่อไปดูด้านในฝั่งซ้ายกันครับด้านหลังครับ ด้านในไม่มีที่ติเลยนะฮะไม่มีที่ติเลย เนี่ยฮะ ระบบแอร์นะครับเย็นฉ่ำเลยนะฮะแล้วก็ระบบเกียร์เนี่ยเปลี่ยนนิ่มๆนะฮะเกียร์ออโต้ไม่มีกระชากนะครับ เปลี่ยนนิ่มๆเลยนะครับช่วงล่างดีมากครับ ทีนี้ผมจะแจ้ง รายละเอียดที่ผมทำไปนะฮะช่วงล่างเนี่ยตอนที่ซื้อมาครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยไปหมดแล้วนะฮะดังกกกักกกกักกกกักนะฮะ ผมเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ ช่วงล่างทำให้ครับแอร์ไม่เย็นผมไปเพิ่มน้ำยาให้เพิ่มความฉ่ำเพิ่มความชุ่มฉ่ำขึ้นมานะฮะ ครับประตูนี่เบาๆนะครับปิดเบาๆก็เข้าแล้วครับ สวยงามฮะต่อไปเดี๋ยวผมติดเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงนะฮะ สวยงามเลยครับ กระจกหน้าไม่ร้าวไม่แตกนะฮะ กระจกหน้าไม่ร้าวไม่แตกนะครับผม เนี่ยครับเครื่องยนต์นะครับ ไม่หยดไม่เยิ้มนะฮะจอดอยู่ ไม่มีการหยดเยิ้มนะฮะ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ได้ความเดิมนะฮะ เดิมๆแน่นอนครับไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยชนเลย ระบบเบรก ABS นะครับ ABS นะฮะ นี่ครับสวยๆเลยครับ ปึ๊บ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 นะฮะขาหน้าเดิมๆนะฮะขาหน้าเดิมๆครับผม นะครับ จอดข้างล่างไม่มีการหยดไม่มีเยิ้มนะฮะนี่ครับดูได้เลยครับ นี่ฮะ สวยๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปติดเครื่องยนต์กันครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนฮะเป็น Toyota Corona Exsior ปี 98 นะฮะ สวยจริงๆบอดี้สวยมากเลยนะฮะ ผมติดเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงครับ ติดง่ายมากเลยนะฮะเครื่องยนต์นี่ติดชึ่งเดียวนะฮะ เปิดแอร์ครับ นี่ครับระบบแอร์เนี่ยจะเป็นแบบอันเดียวกันกับโคโรนาอัลติสเลยนะครับเป็นโคโรนาอัลติสเลยนะครับ ตอนนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ Toyota Corona Altis นะฮะ แอร์เนี่ยฉ่ำเลยนะฮะ เย็นฉ่ำเลย เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ปิดฝาท้ายลงนิดนึง ปึ๊บ โอเค โอ้โหดูครับ ทรงสวยมากเลยครับ รถราคาหลายแสนนะฮะเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนี่ก็แตะไม่ได้แล้วฮะ ตอนนี้ผมขายแค่หลักหมื่นนะฮะขายไม่ถึงแสนนะฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นครับดูครับ ไม่ไอไม่ควันนะครับไม่มีการพ่นน้ำมันขึ้นมานะครับ สุดยอดมากเลยครับ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับผม เงียบๆเลยนี่ฮะ โอเคนะครับลูกค้าผมอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอเมืองนะฮะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับผมยินดีขับส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ลองโทรมาพูดคุยกันครับ 085-575-4369 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาที่ 083-000-5440 นะครับ หรือว่าจะโทรศัพท์มาได้ทั้ง 2 เบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะเนี่ยฮะให้ดูรอบๆกันอีกครั้งครับ เอกสารครบโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับ ถึงปีหน้าเลยนะครับ ใช้กันยาวๆเลยครับ คันนี้ผมรับรองได้เลยนะครับ ว่า ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับ ผมเซตให้หมดแล้วนะครับ ระบบช่วงล่างแล้วก็ยางผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะฮะ4เส้นนะฮะชุดเก่าไม่ไหวครับดอกไม่มีแล้วนะฮะ เนี่ยครับผม ช่วงล่างผมทำให้นะฮะ สวยๆเลยครับกันชนหน้าที่มีรอยถลอกนิดนึงผมก็ไปทำให้แล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยฮะ สวยเลยครับ สวยงามเลยครับไม่มีตำหนิเลยครับเรื่องสีครับ สำหรับตัวผมให้ 80% นะครับ แต่สำหรับลูกค้าถ้าได้ไปเห็นตัวจริงแล้วอาจบางคนอาจจะให้เต็มร้อยก็ได้เลยนะฮะ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะฮะ โอเคครับผมคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็โทรเข้ามาได้นะครับ 0855754369 นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ